ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทางช่องมีโปรโมชั่นนะคะ ถามคำถามแบบเจาะลึกเลยนะคะ 8 คำถามด้วยกันนะ 359 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อมาที่ Facebook นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลย เดี๋ยว Lisa จะขึ้นให้นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่านะคะ ของขวัญปีใหม่อะไรที่คุณจะได้รับนะคะในปี 65 นะ วันนี้ก็จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 4 กองค่ะ กองที่ 1 นะคะ You are rare and free อันนี้คือกองที่ 1 นะคะ You are rare and free นะ กองที่ 2 ค่ะ Message for Rabbit Message for a rabbit นะคะ แล้วก็กองที่ 3 นะคะ Wake up Wake up นะคะ กองที่ 4 ค่ะ Set your course Set your course นะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ให้กด pause ไว้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 นะคะ มีสมาธิในการเลือกนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Lisa จะขอเริ่มทำนายจากกองแรกเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือก You are rare and free นะคะ กองหนึ่งนะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าของขวัญอะไรที่คุณจะได้รับในปีใหม่นี้นะคะ ขอ 5 ใบก่อนนะ ของขวัญที่คุณจะได้รับในปีใหม่นี้นะคะ King of Wands ค่ะ โอเค Five of Cups ขอ 5 ใบแรกก่อนเนาะ ว้าว The Chariot โอ้ย โอเค ว้าว The Fool น่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ การต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะ บางคนแบบว่าติดแงกมานานนะคะ อยากที่จะเดินทางนะ ก็จะได้เดินทางต่างประเทศนะคะ สำหรับคนกองที่1เนาะ คุณจะได้รับของขวัญเป็นความเข้มแข็งอดทนนะคะ การได้ไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าได้พบปะนะคะกับคนต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาว กรกฎนะคะนะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะชอบเดินทางแล้วก็รักอิสระมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ นะคือ Lisa มองว่านะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับนะคะในช่วงของปีใหม่นี้น่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะใครที่คาดหวังไว้ว่าอยากจะ move นะคะอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนนะไปเรียนไปทำงานนะคะก็จะได้สมหวังในเรื่องนี้นะคะแล้วใครที่แบบเพิ่งอกหักนะคะช้ำรักจากคนเก่ามานะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอ ประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะคะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ราศีกรกฎก็ได้นะคะ หรือชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะเขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยลืมความเศร้าได้นะคะเพราะว่า ในช่วงปี 64 เนี่ยคุณค่อนข้างแบบว่า ยังเจ็บปวดกับอะไรเก่าๆนะคะยังทิ้งแล้วก็ละปลงกับอดีตไม่ได้นะคะแต่ว่า ของขวัญที่คุณจะได้รับเนี่ยคือความอิสระมากขึ้นนะคะคือคุณจะได้ปลดปล่อยออกจากสิ่งอะไรเดิมๆนะคะอะไรที่เป็นอะไรเก่าๆเรื่องทุกข์ใจเก่าๆนะคะมันจะแบบ เหมือนคุณจะทำใจได้นะคะปลงได้นะแล้วก็หลุดออกมาจากอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะแล้วไปค้นหา นะคะได้ไปค้นหาสิ่งใหม่นะคะอะไรที่แบบ จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงอนาคตคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานนะคะคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะมีความเข้มแข็งอดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่ในต่างถิ่นต่างแดนจากการเดินทางก็ได้นะคะนะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศนะคะของขวัญที่คุณจะได้รับ นะคะในปีใหม่นี้นะอันนี้สำหรับคนกองที่1นะคะ You are rare and free นะคะ These are not many like you ก็คือ อันนี้มันแปลว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบเป็นไอเทมที่หายากนะคะแล้วก็มีความเป็นอิสระนะ นี่คุณจะได้หลุดพ้นจากอะไรเดิมๆอะไรที่ทำให้คุณแบบว่า รู้สึกไม่ดีนะคะอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะคุณจะได้ถอยออกมานะบางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่นะคะคุณก็จะได้แบบเหมือนปลดล็อกนะคะอะไรบางอย่างนะ จะได้ปลดล็อกจะไม่ทุกข์ใจเหมือนเดิมแล้วนะคะจะเหมือนแบบหาสิ่งอะไรใหม่ๆทำนะคะที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ นะเพราะคุณเป็น rare item นะคะแล้วคุณก็มีอิสระในตัวเองคุณสามารถเลือกได้นะว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยากจะเป็น The Fool นะคะที่คือมีความอิสระนะ ไม่ต้องจมกับอดีตอะไรที่มันแบบผิดหวังนะคะอยากจะเปลี่ยนนะคะอยากจะเดินทางท่องเที่ยวก็ไปเลยนะคะคือทำอะไรแบบว่า ด้วยความแบบว่าอิสระแล้วก็ความปรารถนานะคะในใจของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อไปที่ Facebook นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นนะตอนนี้ 359 บาทถามเจาะลึกได้ 8 คำถามค่ะ ต่อไปคนกองที่ 2 ค่ะ Message for a Rabbit เรามาดูนะคะว่าของขวัญปีใหม่ของคุณคืออะไรนะคะ ของขวัญปีใหม่ของคุณคืออะไร ว้าว มาใบแรกก็แรงเลย The Tower นะคะ น่าจะเปลี่ยนแปลงแบบ ปุบปับฉับพลันเลยแหละนะคะ สำหรับคนกองนี้นะแบบ อาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้นะคะ เปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวนะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อะไรที่เคยคลุมเครือ อะไรที่เคยไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ อาจจะได้รับการติดต่อ สื่อสารจากใครบางคนที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ นะ ติดต่อมาทางออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค King of Swords แล้วก็3ใต้สำรับเป็น3ไม้เท้านะคะ คือค่อนข้างที่จะได้รับของขวัญที่มีการแบบว่าได้แบบปุบปับฉับพลัน คือเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้ฝันมาก่อน ไม่ได้นึกถึงไม่ได้คิดว่าจะได้นะคะ อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ เงินทองของขวัญของกำนันนะคะ จากคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่เป็นคนมอบของขวัญของกำนันที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองให้กับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนทางไกลนะ ที่คุณแบบว่าไม่ได้เจอเขานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะ ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะถามผ่านทางออนไลน์ คนที่อาจจะแบบว่าหายไปนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนไกลที่หายไปนานมากนะคะ คุณจะได้รับ message ได้รับข้อความนะคะ จากเขาทางโลกออนไลน์นะคะ เป็น อาจจะเหมือน มามอบความช่วยเหลือก็ได้สำหรับบางคนที่เหมือนแบบว่า มีปัญหาทางด้านของการเงินอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของขวัญที่คุณจะได้รับเนี่ยค่อนข้างหนักไปในเรื่องของเงินทองนะ กับ message นะคะ message ดีๆนะคะ แล้วก็ความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ที่ คุณแบบว่าไม่เคยรู้ไม่เคยหยิบไม่เคยจับมาก่อน ไม่เคยแบบว่าเรียนรู้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่าอย่างที่บอกเป็น message จากคนที่คุณรอคอยมานานแล้วหายไปนานแล้ว คนไกลคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วก็ อย่าลืมด้วยโชคลาภทางด้านของการเงินนะคะ ที่คุณจะได้รับในช่วงของปีใหม่นะคะ เป็นของขวัญนะเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้ามอบให้ประทานให้กับคุณคนกองสองนะคะ Message for Rabbit นะคะ ก็คือเนี่ยเห็นไหม มันคล้องกันก็คือคุณจะได้รับเป็น message นะคะอาจจะแบบมาทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ติดต่อกริงกรางมานะคะนะหรือว่าไลน์มาหาอะไรอย่างงี้นะคะ จากคนแดนไกลหรือคนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะ คุณจะได้รับ message แล้วก็ได้รับในเรื่องของความช่วยเหลือแล้วก็เงินทองจากใครบางคนอะ ที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดีกับคุณคนกองสองนะคะ แต่ว่า มันจะเป็นอะไรที่ปุบปับนะ คือคุณไม่ได้คิดหวังมาก่อนว่าคุณจะได้นะคะ หรือว่า เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้แบบใหญ่โตเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอะไรมากนะคะ เป็นอะไรที่แบบทำให้คุณชุ่มชื้นหัวจิตหัวใจนะคะ หลังจาก ที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ ไม่มีอะไรให้ชุ่มชื่นใจเลยสำหรับคนกองสองนะคะ ปีใหม่นะคะ จะเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยกระตุ้น อะดรีนาลีนของคุณนิดหน่อยนะคะเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะนะเป็นของขวัญให้กับคนกองสองนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นน่ะ แบบอะไรที่รอคอยมานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะได้รับนะ โดยเฉพาะของเงินทองเนี่ยก็ให้ นั่งรอตั้งตารอได้เลยนะคะสำหรับคนกองสองนะ ดีมากๆเลยค่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader นะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ ติดต่อไปที่ Facebook Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับ คนที่อาจจะ งบประมาณน้อยนะคะ ก็สามารถถามเจาะลึกได้ 3 คำถาม 199 บาทนะคะ ใช้โปรนี้ได้เหมือนกันนะสำหรับคนกองที่ 3 นะคะ Wake up Wake up นะคะ เรามาดูซิของขวัญที่คุณจะได้รับนะคะ คนกองที่ 3 ในปีใหม่ปี 65 คืออะไรนะคะ เรามาดูกันคนกองที่ 3 ของขวัญที่คุณจะได้รับในปี 65 ค่ะ ของขวัญอะไรเอ่ย Page of Swords นะคะ ของขวัญอะไรที่คุณจะได้รับในปี 65 โอ้ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ ของขวัญอะไรที่คุณจะได้รับนะคะ The Moon ของขวัญอะไรที่คุณจะได้รับนะคะ King of Cups นะคะ โอเค ในอันนี้นะคะ Lisa มองในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ สุขภาพ คือ ใครนะคะที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะสำหรับคนกองนี้นะคะ ก็จะเจอหมอดีนะคะ ได้รับการเยียวยา ได้รับการ recovery นะคะ ได้รับการ เหมือนแบบ ทำให้ดีขึ้นนะคะ แบบว่าฟื้นฟู ทั้งจิตใจและร่างกายนะคะ บางคนเนี่ยปี 64 ค่อนข้างแบบ หงอยเหงาโดดเดี่ยวนะคะ คุณจะได้รับของขวัญอย่างเช่นนะ อาจจะเป็น มีชาวธาตุน้ำนะคะ มามอบความรักให้กับคุณนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อายุก็คือกลางๆคนนะคะ เป็นคนที่ใจดีนะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะ คือLisa มองว่าปี 64 นะ คุณค่อนข้างนิ่งมากเลยนะคะ ชีวิตแบบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย ชีวิตอาจจะแบบถูกหลอกถูกโกง ถูกแบบว่าทำให้แบบเสียใจนะคะ บางคนแบบว่าเนี่ยดูสิสภาพร่างกายก็ทรุดโทรมหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ในปี 64 นะ แล้วก็บางคนก็เหงานะคะ เป็นซึมเศร้าหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่พอปี 65 นะคะ ปีใหม่นะ คุณจะถูกปลุกให้ตื่นนะคะนะ ถูกปลุกให้ตื่นนะ จากคนที่แบบเหมือนมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความแบบว่า มีความเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะกรกฎ ธาตุลมมิถุนตุลกุมขอโทษค่ะ มิถุนตุลกุมนะ มาทำปลุกให้คุณแบบตื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เพราะว่า Lisa มองว่าคนกอง3เนี่ยค่อนข้างโดนหนักเลยนะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปี 64 ค่อนข้างโดนหนักเลยนะคะ คือคุณจะตื่นรู้ นะ ตื่นรู้มากขึ้นนะคะ ของขวัญในปีใหม่นี่คือแบบว่า คุณจะมีความสุขมากขึ้น ตื่นรู้ ปรง แล้วก็เบิกบานใจมากขึ้นนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้นะในปีก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็สถานการณ์อะไรดูนิ่งๆด้วยนะคะ แต่ว่าปี 65 ของขวัญที่คุณจะได้รับนะคะ คือความสุขใจนะ ความสบายใจนะคะ แล้วก็สภาพร่างกายที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเนาะ ความมั่นคงที่มากขึ้นนะคะ ความมั่นคงที่มากขึ้นนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น หรืออะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนกองนี้นะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้ามอบให้นะคะ สำหรับคนกองนี้ เพราะว่า คนกองนี้Lisa มองว่าค่อนข้างหนักเลยนะ ก่อนหน้านี้ ปีหน้านะคะ ก็คืออาจจะดีขึ้น แบบ 40-50% อะไรเงี้ย อาจจะแบบไม่ได้ดีสุดจนขนาดนั้น แต่คุณจะมีความสุขมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีคนมามอบความรักนะคะ ความมั่นคงให้กับคุณนะคะ นะ ทำให้คุณแบบ Lisa มองว่าคุณแฮปปี้มากขึ้น 40-50% น่ะ นะคะ สำหรับคนกองนี้เป็นของขวัญที่ ทางใจนะคะ ทางใจที่คุณจะแบบมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ที่ผ่านมานะ แล้วก็ อย่างที่บอกเนี่ย Lisa ห่วงเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับคนกองนี้นะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะเจอหมอดีแล้วก็ได้รับการเยียวยานะคะ ทั้งทางกายทางใจเลยแหละ คนกองนี้นะคะ เยียวยาทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายทำให้คุณตื่นรู้นี่ไง wake up นะคะ ตื่นรู้เบิกบาน ผู้ตื่นรู้นะคะ เป็นผู้ตื่นรู้นั่นเองสำหรับคนกองนี้นะ เป็นแบบของขวัญทางใจอ่ะ เบิกบานนะคะ เบิกบานอาจจะไม่ได้รับเป็นสิ่งของนะคะ คนกองนี้อาจจะไม่ได้รับเป็นสิ่งของนะ ไม่ได้เป็นของขวัญที่แบบมีความสำคัญทางด้านทางกายภาพมากนักนะคะ แต่ว่าเป็นของขวัญที่จะมาเยียวยาทางด้านจิตใจซะส่วนใหญ่เลยแหละ คนกองนี้นะ จิตใจค่อนข้างสำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้จิตใจคุณอาจจะแบบแย่มากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันจะเปลี่ยนไปค่ะนะ ของขวัญก็คือแบบว่าคุณจะเบิกบานมากขึ้น เบิกบานใจมากขึ้น wake up มากขึ้น ตื่นรู้มากขึ้นนะคะ อะไรที่แบบมันเหมือนแบบคุณพยายามแล้วมันไม่ได้ คุณก็จะปลงกับมันได้ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนกองนี้นะคะ กองที่ 3 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว <laughs> นะคะ สามารถติดต่อมาที่ Facebook Lisa Misan Mamakila ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ 359 บาท ถามเจาะลึกได้ 8 คำถามนะคะ นะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ Set your course สำหรับคนกองที่ 4 นะคะ เรามาดูซิของขวัญที่คุณจะได้รับในปี 65 คืออะไร ของขวัญนะคะ The Lover อ๋อ น่าจะเป็นความรักแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับคนกองนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีใครมามอบความรักให้กับคุณนะ คนที่โสดอาจจะได้แฟนละแฟนอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือว่าธาตุไฟก็ได้นะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คือ Lisa มองเห็นความแฮปปี้มากขึ้นนะคะ นะ บางคนอาจจะเหงาๆโสดๆมานานนะคะ ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะ ดูสิ มองในเรื่องของความรักนะคะ ท่านอาจจะประทานแฟนประทานคู่มาให้นะคะสำหรับคนกองนี้นะ ลองดูของขวัญที่ท่านจะประทานมาให้นะ ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะ โอ้ยกรี๊ด กรี๊ดดังๆเลยค่ะ กรี๊ดดังๆ คนกองนี้ คุณจะได้ รับโชคนะคะ หรือว่ามีคนมา มอบนะคะ โอ้โห กรี๊ดกรี๊ดเลยคนกองนี้ โชคดีจังเลย The Sun ใต้สำรับไปอีก ใครนะคะที่อยากจะมีลูกนะ ที่แบบว่าคาดหวังเอาไว้นะคะว่าอยากจะมีบุตรมีอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะได้สมปรารถนา แล้วก็ในเรื่องของเงินทอง นะคะ ของขวัญของกำนัลที่คุณจะได้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแบบเป็น luxury นะ ของแพงนะคะ และถ้าใครมีคู่เนี่ย คุณเหมือนแบบถูกลอตเตอรี่เลยอะนะ คุณจะมีโชคลาภบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ ถูกลอตเตอรี่จริงๆอะนะ หรือไม่บางคนนะคะ ก็จะได้แบบ คู่ที่แบบ ดูสิสมบูรณ์พูนสุขมาก คือเป็นเศรษฐีอะไรอย่างนี้นะคะ ได้คู่มหาเศรษฐีมาครองอะไรอย่างเงี้ยนะ Lisa เน้นหนักไปทางคนธาตุไฟกับธาตุดินนะคะ คือ คุณนะต้องเซตแล้วล่ะว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ เป็นของขวัญในปี 65 เนี่ย สิ่งใดที่คุณอยากได้เนี่ย คุณตั้งโกไว้เลยนะคะ ตั้งเซตไว้เลยว่าอยากได้อะไรนะคะ โอ้โห แต่แบบว่าเงินมาไหลมาเทมาเลยนะคะ อาจจะได้มาจากการทำงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้มาจากคู่ก็ได้นะคะ หรือจะได้คู่ที่รวย นะคะ หรือไม่ก็การงานแบบ ค้าขายดิบดีมากนะคะสำหรับคนกองนี้นะ The Sun มา Lisa ไม่ห่วงเลยนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้เป็นอะไรที่คุณแบบประทับใจมากนะคะนะ เป็นของที่คุณอยากได้ เป็นของที่คุณปรารถนานะคะ หรือว่ามันเกินความคาดหวังนะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะสำหรับคนกองนี้คือมันเป็นอะไรที่เกินความคาดหวังของคุณนะ บางคนอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบเฮ้ยฉันจะได้รับของกำนัลที่มีค่าขนาดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมอบให้กับคุณนะ ทั้งความรักการเงินนะคะ แล้วก็ความเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้สมหวังนะคะ The Sun นะ เป็นอะไรที่สว่างรุ่งโรจน์โชติช่วงนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ สุขภาพอะไรต่างๆ คือดีหมด ไพ่ดีที่สุดในสำรับขึ้นนะคะสำหรับคนกองนี้เนี่ย โอ้โห อยากเลือกกองนี้มากๆเลยนะคะ คือตั้งโกไว้เลยละกันนะคะ คุณอยากได้อะไรคุณเขียนไว้เลย นะคะ เขียนไว้เลย แพลนไว้เลยนะคะ แล้วก็ไปในทางที่ถูกที่ ไปในทางที่ถูกนะคะ ดำเนินไปตามแผนการนะคะ ที่คุณได้เขียนหรือร่างเอาไว้นะคะ วาดโครงร่างเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นไปตามนั้นทุกประการเลยอะโอ้โห เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ชิ้นโบแดงเลยอะ ถ้าแบบเป็นการจับฉลากคุณก็ได้รางวัลที่1อะค่ะ <laughs> สำหรับคนกองนี้คุณได้รางวัลที่1ไปเลยเต็มๆนะคะโห มีความสุขมากเลยอะปีหน้านะคะสำหรับคนกองนี้นะคุณจะแบบ เป็นอะไรที่แบบ perfect นะคะสำหรับคนกองนี้นะ ดูซิ10เหรียญก็มา The Sun ก็มานะคะ The Chariot ก็มานะอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะคือแบบ สมหวังในทุกอย่างที่คุณปรารถนาเลยสำหรับคนกองนี้นะดีใจด้วยจริงๆนะคะ โอเคและใครนะคะสนใจดูดวงนะ แบบเจาะลึกนะคะแบบส่วนตัวนะคะ ถามได้8คำถามตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่เนอะ359 บาทนะคะติดต่อมาที่ Facebook นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลยนะมาจองคิวกันได้นะคะเราจะได้รู้นะคะ แนวทางแล้วก็วิธีการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะในปีถัดๆไปปีหน้าปี65หรืออะไรอย่างนี้นะคะเรามาดูว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้างนะคะ มาจองคิวกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ Lisa ต้องลาไปก่อนแล้วดีใจด้วยสำหรับคนกองที่4นะคะปังปุริเย่สุดเลยนะคะโอเคนะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย